สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่ารูปเรขาคณิตสามมิติเป็นอย่างไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ จะเป็นรูปเรขาคณิตที่มีลักษณะเป็น3มิตินะคะ สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านกว้าง ด้านยาว และความสูงค่ะ ถ้ามันมีความสูงเข้ามานะคะ มีส่วนนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีความลึกลงไปนะคะ มีหน้าตัดนะคะ ย้ำว่ามีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ เราจะเรียกมันว่ารูปเรขาคณิต3มิติค่ะ ซึ่งในเรื่องของรูปเรขาคณิต3มิติเนี่ย ประกอบไปด้วยปริซึม ทรงกระบอก พีระมิด กรวย ทรงกลมนะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่า รูปเรขาคณิต3มิติที่ครูพูดถึงเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไร เริ่มจากรูปแรกเลยนะคะ เรียกว่าปริซึมค่ะ ปริซึมนะคะ ลักษณะของปริซึมครูมีรูปให้นักเรียนดูก่อน นักเรียนเห็นรูปแล้ว เมื่อนักเรียนเห็นแล้วนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่ารูปเรขาคณิต3มิติที่เรียกว่าปริซึมเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เห็นแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูลักษณะกันนะ ปริซึมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิต3มิติที่มีฐานนะคะ มีฐาน หรือหน้าตัดนะคะ ฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปเหลี่ยม รูปเหลี่ยมในที่นี้ เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะคะ ที่เท่ากันจำนวน2รูปนะคะ เป็นรูปสามมิติเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากัน2รูป ซึ่งอันนั้นเราเรียกมันว่าฐานนะคะ ซึ่งฐานเนี่ยจะขนานกัน ส่วนด้านข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมที่เราพบที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นก็คือลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในการเรียกชื่อนะคะ ในการเรียกชื่อปริซึมนะคะ เราจะเรียกชื่อตามฐานของปริซึมค่ะ เช่น ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราจะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ แต่ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมค่ะ ถ้าฐานเป็นรูปหกเหลี่ยม เราเรียกว่าปริซึมหกเหลี่ยม ในรูปเรขาคณิตที่เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคะ เราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ค่ะ ไปดูลักษณะนะคะ สังเกตรูปนี้ค่ะ นักเรียนเห็นฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เราเรียกมันว่า ปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ ส่วนรูปที่2ค่ะ ฐานเป็นรูปอะไรคะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เราเรียกมันว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ถ้าจากรูปเนี่ยมันอาจจะไม่จัตุรัสเท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้วมันคือปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อมาค่ะ รูปนี้ฐานเป็นรูปอะไรคะ ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ เราเรียกมันว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ส่วนรูปนี้ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ เรียกว่าปริซึมหกเหลี่ยมค่ะ และรูปนี้ฐานเป็นรูปอะไรคะ สีม่วงๆจำได้ไหม มันคือรูป สี่เหลี่ยมคางหมู เราเรียกมันว่าปริซึมสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ต่อมาค่ะ ลักษณะและส่วนประกอบของปริซึมนะคะ เมื่อกี้ครูพูด คร่าวๆไปแล้วเรียนดูนะคะ ตรงนี้ตรงสีเหลืองๆนะคะ ตรงสีเหลืองๆ เราเรียกมันว่าหน้าตัดหรือฐานค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ทุกด้านตรงนี้ที่พูดถึงตรงนี้ เราเรียกมันว่าด้านข้างนะคะ จะมีด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ทำไมครูไม่บอกว่าอ้าวให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปเลยล่ะ เรียนสังเกตรูปนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นปริซึมเหมือนกันด้านนี้เห็นไหมคะ เป็นปริซึมเหมือนกัน เห็นไหม ด้านข้างมันโยก็จริงนะคะ ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ รู้จักแล้วนะคะว่าลักษณะและส่วนประกอบของปริซึมมีอะไรบ้าง ส่วนสูงนะคะ คือส่วนที่ลากลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ เรียกว่าส่วนสูงค่ะ ต่อมาค่ะ ทรงกระบอกค่ะ ลักษณะของทรงกระบอก นักเรียนนึกถึงอะไรคะ นึกถึงกระบอกไม้ไผ่ หลอดไฟ นะคะ หรือท่อน้ำ นึกออกไหมคะ ลักษณะของทรงกระบอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเรียนสังเกตเห็นไหม ฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลมค่ะ มาดูคำว่าทรงกระบอกนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่มีฐาน2ฐาน เป็นรูปวงกลมนะคะ ส่วนเมื่อกี้ปริซึมฐานเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ ฐานเป็นรูปเหลี่ยม มันเป็นปริซึม แต่ถ้าฐานเป็นรูปวงกลมนะคะ ฐานเป็นรูปวงกลม2ชิ้นที่เท่ากันนะคะ เนี่ยที่เท่ากันทุกประการ อยู่บนระนาบที่ขนานกันนะคะ ต้องเป็นวงกลม2รูปที่เท่ากันนะคะ 2รูปที่เท่ากัน เป็นหน้าตัดหรือฐานนะคะ มา ลักษณะค่ะ ลักษณะและส่วนประกอบนะคะ นี่ไง ตรงนี้นะคะ เวลาวาดเนี่ย เอ้า ทำไมเวลาวาดมันเป็นวงรีล่ะ ก็เพราะว่าให้เห็นว่า ลักษณะที่มองไปนะคะ แต่จริงๆแล้วหน้าตัดนะคะ เรียนลองดูที่ กระบอกไม้ไผ่ นึกถึงกระบอกไม้ไผ่หรือท่อน้ำก็ได้นะคะ หน้าตัด ตรงหน้าตัดมันเนี่ย อันจะเป็นรูปวงกลมนะคะ ส่วน ด้านข้างค่ะ ตรงนี้ ถ้านักเรียนนึกไม่ออก นักเรียนลองนึกถึงแกนทิชชู่ ถ้าสมมุติว่าครูตัดแกนทิชชู่ออกมานะคะ คลี่ขยายออกมา มันจะมีหน้าข้างเป็นรูปอะไรคะ มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กรณีที่มันเป็นทรงกระบอกแบบตรง แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกแบบเอียงๆนะคะ หน้าข้างมันก็จะเป็น สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ รูปเรขาคณิตชนิดสามมิติชนิดถัดไปก็คือพีระมิดค่ะ นึกภาพออกไหมพีระมิด พีระมิดของประเทศอียิปต์ใช่ไหม โอเค ลักษณะของพีระมิดเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะมียอดแหลมๆใช่ไหม มีฐานหรือหน้าตัดเพียงแค่ชิ้นเดียว หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ ลักษณะนะคะ รูปเรขาคณิตมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ มียอดแหลม ฐานเป็นรูปเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ได้หมดเลยนะคะ และมียอดแหลม หน้าทุกหน้าที่เป็นด้านข้างอะค่ะ จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีจุดยอด ก็คือไอ้จุดยอดแหลมของเราอะเป็นจุดเดียวกันนะคะ เวลาเรียกค่ะ เวลาเราเรียกพีระมิด เราก็เรียกตามชื่อของฐานเหมือนกัน เช่น ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปหกเหลี่ยม เรียกว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะคะ ตรงพีระมิดเนี่ยจะมีคำว่าฐานเข้ามาด้วยว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ รูปนี้ค่ะ ฐานเป็นรูปอะไรคะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ ส่วนรูปนี้ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เราเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม รูปนี้ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ เรียกว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมค่ะ และรูปนี้ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยม เราเรียกว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยม ลักษณะและส่วนประกอบของพีระมิดนะคะ เมื่อกี้ครูพูดคร่าวๆให้นักเรียนฟังแล้วก็จะมีส่วนที่เราเรียกมันว่าฐานหรือหน้าตัดนะคะ เป็นรูปเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีหน้าข้างคือชิ้นนี้ นะคะ หน้าข้าง หน้าข้าง ถ้าครู หน้าข้างเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม จำนวนสามเหลี่ยมเนี่ยจะเท่ากับจำนวนของฐาน เช่น ถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมจำนวนกี่ชิ้นคะ จำนวน 5 ชิ้น ถ้าฐานเป็นหกเหลี่ยม ถ้าฐานเป็นหกเหลี่ยม มันก็จะมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมจำนวน 6 ชิ้นนะคะ ข้างบนเนี้ยเราเรียกมันว่ายอดนะคะ ส่วนเส้นนี้ เส้นที่ตรงนี้เราเรียกมันว่าสันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ กรวยค่ะ นักเรียนออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ กรวยค่ะ ลักษณะของกรวยค่ะ จะเป็นแบบนี้ นักเรียนจะพบเห็นได้ที่ไหนได้บ้าง หมวกปีใหม่ ใช่ไหมคะ หมวกปีใหม่หรือกรวยน้ำที่เป็นรูปกระดาษ หรือกรวยจราจรนะคะ ลักษณะของกรวยนะคะ ฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลม คล้ายพีระมิดเลย พีระมิดก็มียอดแหลม แต่ฐานไม่ใช่วงกลม ฐานเป็นรูปเหลี่ยมชนิดต่างๆนะคะ มียอดแหลมนะคะ ลักษณะและส่วนประกอบของกรวยก็จะมีอะไร มีฐานด้านล่างเป็นรูปวงกลมนะคะ ข้างบนเรียกยอดนะคะ ส่วนสูงก็คือเส้นที่ลากลงมาตั้งฉาก นะคะ โอเค ลักษณะของกรวย ต่อมาค่ะ ทรงกลมค่ะ นักเรียนเห็น ทรงกลมกับวงกลมต่างกันยังไง วงกลม ถ้าวงกลมเป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติ เพราะไม่มีส่วนนูนส่วนลึกลงไป ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีลักษณะนูน นะคะ นูนขึ้นมาแบบนี้คือทรง กลมนะคะ ทรงกลมนักเรียนเห็นได้จากอะไรบ้างคะ ลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ ลูกแก้วนะคะ ลูกบาส เป็นต้นนะคะ ทรงกลมนะคะ มีลักษณะเป็นผิวโค้งเรียบนะคะ ผิวโค้งเรียบจุดทุกจุดบนผิวโค้งเนี่ยจะห่างจากจุดคงที่อยู่จุดหนึ่ง จุดคงที่นั้นเราเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะ นี่ไง ถ้าเราผ่าทรงกลมนี้ออกมาเห็นไหมคะ ลักษณะเห็นไหมคะ ข้างนอกเนี้ยมันเป็นผิวโค้งนะคะ ตรงนี้ เราเรียกมันว่ารัศมีนะคะ วงกลมนี้ตรงนี้จะเป็นวงกลมที่ใหญ่ที่สุด ก็ซ้อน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 กลายเป็นทรงกลม นะคะ จบไปแล้วกับลักษณะของรูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ นะคะ เข้าใจไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าลักษณะของรูปเรขาคณิต 3 มิติกับ 2 มิติต่างกันอย่างไรนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติจะมีความกว้างความยาว และสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือความสูงหรือส่วนลึกหรือส่วนที่มันนูนขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเรขาคณิต 2 มิติ มันจะแบนๆราบๆ ไม่มีส่วนสูง ไม่มีส่วนที่ลึกหรือส่วนที่นูนขึ้นมา นะคะ อันนี้คือรูปเรขาคณิต3มิติที่ครูพูดถึง นะคะ ถ้าเข้าใจแล้ว ก็ เอาไว้คลิปหน้านะคะว่าครูจะนำความรู้ในเรื่องอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ